บ๊ายบายดีๆ
บายบายเดี๋ยวหันูมาหาใหม
บ๊ายบายคร บบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊าย่บายบ๊ายบายเร็ว
โอ้ เดี๋ยวหนูมาหาใหม
เอาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายดีๆเอาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
่ บายบายเออบายบายคุณตาเดี๋ยวหนูมาหาใหม่
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเป๊ปซี่พี่อ้อมเลยมามา
เอาบายบาย แม่เป๊ปซี่แม่อ้อมก่อนเร็วเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาหาใหม่เด้อ
ไปแล้วมา ไปแล้วไปแล้ว
บายบายโอ้โหจะไปแล้ว
อ่ะของขวัญ
โอ้ของฝาก
คุณครับ ขอบคุณอ่าคุณยายให้ของฝากนี่นี่นี่
เอออ่ะขอบคุณครับคุณยายก่อนเน่
โอ้หิวน้ำ
เอออย่าอย่ากินน้ำนั้น นี่นั่นเห็น เอาขอบคุณครับคุณยายก่อนนะขอบคุณครับทำไง
เอาขอบคุณครับคุณยายก่อน
ขอบคุณครับ
ครับก่อนขอบคุณครับ
ขับช่วยขับช่วย
คร
เอา
ขอบัคุณคร
บ
ไปบายก่อนไปบายยายก่อนไปับายไปบายไปบายยายไปบายยายก่อนไปบา
บอ่ะบายบา ยบายบาย
ยไปบายดีๆไปบายดีๆไปบายเร็ว
บ๊ายบาย
บายบายครับเดี๋ยวหนูมาหาใหม่
เออ
แวะมามาหา
นะครับคุณยาย
แม่เป๊ปซี่กับแม่อ้อมด้วยนะคะ
<laughs> กลับแล้วคิดถึงแม่แล้วกลับแล้วเด้อแม่อ้อมแม่เป๊ปซี่เดี๋ยวมาหาใหม่
มาใหม่มาใหม่เด้อ
เดี๋ยวมาหาใหม่
แม่
จะกลับกันแล้วได้กล้วยกินด้วย
ของฝากเลยวันนี้มาบ้านน้องอ้อม
ได้ของฝาก ได้ของฝาก โอ้โหอิ่มท้องกลับเลยนะคะ อิ่มท้องกลับกันเลย ตอนมาแบบว่าเร่งรีบตอนกลับแบบ slow motion <laughs> เพราะว่าได้กินอุกินกล้วย ได้กินกล้วย
ยาตอนอ่ะเด้อ
ตอนนี้แม่ร้องเรียกหาหนูแล้ว อู้ดูบรรยากาศนะคะ เวลา เก้าโมงเช้านะคะนี่ บรรยากาศน่ะ
นี่ น่าเตยอ่ะ อ๋ออ่านิ่งเอานิ่ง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 อ่ะถอย
บรรยากาศแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ถอยละถอยลูกถอยถอย ถอยละถอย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 เออถอยถอยเออถอยถอยเออเอานิ่งเออนิ่งนิ่งนิ่งเออ
เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง ดูฟ้านะคะโอ้โหแบบมืดตึ๊ดตือมาเลยอะ ฟ้าฝน เข้าบ้านเราแล้ว เห็นซ้ายไหม ดู ดูเด็กน้อยเดินแบบ ต่อยต่อยต่อย เรามาข้างหลังบ้านกันนะคะ
ถอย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 เนี่ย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 ไป
ขอกินก่อน ขอกินก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงบ้าน
ก็ต้องคุยกันนี่มันตาสิบเซนเดียวเนาะ
อ้าววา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 มาถึงบ้านแล้วนะคะ วาวามาถึงบ้านแล้ว คุณแม่ก็คิดฮอดลูกชายยางแห้ง มาถึงบ้านแล้วครับแม่ อืม มาถึงบ้านแล้วครับ มาถึงบ้านแล้วครับผม เออ คิดถึงลูกไม่หยุด เนาะแม่ โอ้ดูคุณแม่ คิดถึงลูก กัดมือตัวเอง กัดมือตัวเองนี่แปลว่ายังไง ฮะ แปลว่ายังไง ดูน้องวาค่ะ ดูน้องวาทำ หน้าตาก็มอมแมมไปหมด เพราะว่าหนูยังไม่ได้อาบน้ำ แล้วหนูก็ไปถู ตรงไหนที่หนูอยากถูหนูก็ถู เพราะว่าหนูคัน หนูคันมาก ยัง ยังไม่หายเสียงค่ะคุณแม่ เสียงยังบ่หาย ยังไม่หายคิดถึงบ่ อืม ยังไม่หายคิดถึงกัน เป็นยังไง เป็นยังไง อืม ลูกชายมาแล้วหายคิดถึงกันได้แล้วคุณแม่เอ้ย หายคิดถึงกันได้แล้วคุณแม่จ๋า ต่อไปคุณแม่ก็จะมีลูกน้อยแล้ว คุณแม่ก็จะยังคิดถึงน้องวาไหม คิดถึงอยู่ใช่ไหม คิดถึงลูกทั้งสองเลยใช่ไหม โอ้ดูลูกแม่ดาวรุ่งดิ้นเก่งมากเลยดูค่ะ คิดหอดกันแห้ง คิดถึงกันมากมาย น้องวาบอกว่าแม่หนูหิวหญ้า <laughs> หนูไปได้กินกล้วยมาแล้วหนูหิวหญ้า เอ้ย เออรักกันรักกัน เริ่มหายคิดถึงแล้วค่ะ เริ่มถูแล้วทีนี้ เริ่มหายคิดถึงละ เออ หนูไปนานใช่ไหม ใช่ไหมแม่ หนูไปเดินเที่ยวมานานใช่ไหม แม่ก็เลยคิดถึงหนูใช่ไหม
คิดถึงร้องไห้อะ
อืมไม่คิดถึงน้ำตาไหลเลยใช่ไหมแม่นะลูก คิดถึงลูกชาย คิดหอดลูกชายล่ะ ยังไม่หายดียังกัดอยู่ยังกัดมือตัวเองอยู่
ไม่คิดถึงก็สุดใจเนี่ยสุดเดียวสุดใจเอาคมมือเลยไหม
<laughs> ยังกัดมือตัวเองอยู่นะคะยังไม่หายคิดถึง น้องวาบอกว่าหนูมาแล้วแม่หนูมาแล้ว เออยัง
ที่เราดูแข่งกันมาข้อมือจะบอกเนาะ
ใช่ยังคิดถึงไม่หยุดเลยอ่ะ เออ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องดาวรุ่ง Family ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีทุกท่านจ้า